เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Just All Up Channel นะครับ กลับมาเจอพี่อุ่นอีกครั้งนะครับ จากที่เราเคยเล่นเกม Little Nightmare นะครับ เด็กน้อยกระเรือประหลาดนะครับ เราก็ได้ข่าวว่ามันมีภาคสองเนี่ยนะครับ จะจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยมี demo มาให้ลองเล่นกันนะครับ มาดูว่าในภาคเนี้ยเด็กน้อยจะต้องเจอกับเรื่องลึกลับอะไรนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า จากที่เราเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นเมืองที่อยู่ริมน้ำแล้วก็มีทางเข้าด้วย หรือว่า เราจะนั่งเรือมาลงที่นี่ก็เป็นได้นะครับอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่า เอาความสว่างเยอะหน่อย เพราะเกมมันค่อนข้างมืดนะ โหเพื่อประสบการณ์ที่ดีให้ใช้ controller นะครับ เราไม่ได้เสียบด้วยสิ ภาคสอง คล้ายๆเดิมเลย ความฝันอันเลือนลาง เหมือนทางเดินยาวๆนะครับ สุดปลายทางนั้น มีประตู บานหนึ่ง แล้วก็เสียงอื้ออึงตามมา เฮ้ย นี่มันสัญลักษณ์ดวงตาที่อยู่ในเรือนี่ อาจจะเป็นในเรื่องต่อกันก็เป็นได้นะครับ เอ้า เฮ้ยแต่รอบนี้เป็นน้องกล่องน่ารัก น้องกล่อง นี่มันที่ไหนเนี่ย ด้านนู้นไปได้ไหม ไปได้ด้วย อ้าวไม่ได้ตัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อุ้ยมีกรงด้วยนะครับเห็นปะเหมือนขังอะไรบางอย่าง ปีนขึ้นไปได้ไหม ไม่น่าได้ อุ้ยกรงเต็มเลย อะไรเอ่ย แมงวันตอมอะไรบางอย่าง เหมือนศพเหรอ ไม่รู้ลงไปดูดีไหม อ่ะลงไปดูก็ได้ เผื่อจะลงได้ อ้าวลงได้จริงๆด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลย ศพอะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นคน ไป ฮึบ เหมือนกรงเอาไว้ดักขังอะไรสักอย่างนะครับ นี่ไง เปิดได้ไหม ดึงออกมา อืม เรียบร้อย คานเข้าไป มาโผล่ที่ใต้ดินนะครับ ภาพสวยเหมือนเดิม ออกมาซื้อแน่นอนนะครับผม อย่าลืมดูด้วยล่ะ ได้ยินเสียงคลื่นนะครับ เจอรองเท้าสีแดงวางอยู่ หุย เขาให้เรามองนะครับ คนถูกจับมาแขวน ตายหมดแล้ว โหดฝุดๆจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะ หน้าตาน้องน่ารักเชียว โดด แต่ฉากเริ่มต้นมันอยู่ในเมืองนะ ทำไมเรามาอยู่ในป่า เหมือนมีกับดักจริงๆด้วย กับดักอะไรเนี่ย นี่ไงกล่องจับ เราต้องห้ามเหยียบนะครับ ฉันเก่งหรอกนะ ฮึบ กล่องอะไรอย่างวะ อันนี้น่าจะดันนะครับ ดันเพื่อปีนตรงนู้น ไปเลย มันหนักเหลือเกิน เฮ้ย ลากลาก เฮ้ย ปีนขึ้นไป อึ๊บ ยังไม่เจออะไรผิดสังเกตนะครับ เจอแต่คนตาย แต่ยังไม่เจอตัว อุ๊ย โอ้โห ตกใจเอ้ย วิ่ง เอ้ย อ้า ยังไงเรา เอาวิ่งก่อน บนค้าง ไม่ใช่ เฮ้ย อือหือโดดเอาก็ได้วะ สปินยังไงวะ ช่างเหอะรอดมาแล้ว มีเชือก เหมือนจะให้โดดห้อย แต่เราจะโดดห้อยยังไง ขึ้นทางนี้เหรอ แน่ จีอ้าวไม่ใช่โถจะบอกว่าจีเนียสอ้าวจีเนียสจริงๆ แล้วก็กระโดดเชือก หนึ่งสองสาม ไม่ถึง โดดใหม่โดดใหม่ ขี้พลาดไม่ขี้พลาด ต้องไปปลายเลย สตาร์ทใกล้หน่อยยาเฮ้ย อ้าว ไม่จับอ่ะลูกเอ้ย ลืมไปครับเราอะต้องกดจับด้วย เฮ้ยเฮ้ยนี่ ไปต่อ เจอสะพานที่ขาดนะครับ ลงมาลงมา เจ้ากล่องน้อย มีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ ถ้าจะเน่าแล้ว เฮ้ย ยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ โอ้ตรงนี้สะพานขาด น่าจะไต่ลงข้างล่างแล้วปีนขึ้นไป ไต่ไหมไต่ไหม อุ้ย นี้ไต่ยังไงอะ ไต่ยังไงลูกเอ้ย อ่าไม่ต้องไต่ลงได้เลย ปีนขึ้น ภาพสวยเสียงเพราะเหมือนเดิม ย่องไปในป่าอันน่ากลัว ข้างล่าง มีนกกำลังกิน บางอย่างอยู่ อย่ากินเราก็พอ รู้สึกได้นี่นี่กับดักกับดักโอ้ย มันหลอกเราหรือนี่ บ้าที่สุด โยนนี่ก็ได้ อักมันหลอกกันได้อ้าว ต้องตรงกลางเป๊ะๆใหม่ นี่นะ อ้าว โยนไม่แม่นเลยเราเนี่ย นี่นะ คิดว่าจะจับเราได้ง่ายๆเหรอ เมื่อกี้ก็เพิ่งโดนจับไป ข้างหน้า เหมือนกับดักหมี เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดินไม่ดี โดนหนีบ เต็มเลย อันนี้มีไม้ปักอยู่อะ เราดึงได้ไหม อืมดึงได้ครับ ดึงเพื่อเอามาใส่อันนี้ อ๋อใส่มันยังไงวะ โยนเหรอ เอ้ย นี่ ฟาดมันเลย แปลว่าภาคนี้อาจจะมีฟาดก็ได้นะ สู้ได้ไง ภาคที่แล้วเราหนีอย่างเดียว ภาคนี้ เรา อาจจะมีโอกาสได้สู้บ้าง ใครโผล่มาฟาดเลย ฟาดหัวเลย เฮ้ย
ใครโผล่มาฟาดเลย
ก็นึกว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่ ใต้ใบไม้ไง ใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นกับดัก ฟาด นี่แน่ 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 อื้อหือ อันตรายสุดๆเลย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เจอลูกสนหน่อยเป็นไง อืม ยังยังยังไม่หมด เห็นเห็นเห็นนะ เห็นนะ นี่ ข้างหน้าเดาว่าน่าจะมีอีก เอาไปเยอะๆ เผื่อโยนต่อ อืม ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง หมดแล้วมั้ง ฮึบ อย่าล่วงนะน้องเอ้ย อุ้ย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  ไม้หลุดก็มา ฮึบ มันก็ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่ อ้าวแสงแดด อบอุ่น โอ้ยถึงบ้านแล้ว บ้านอะไรบางอย่าง จะมีตัวอะไรอยู่ข้างใน มันขังอะไรไว้วะ ขอดูหน่อย โอ้โห บ้านใครก็ไม่รู้ แต่ไม่น่าจะดี โอ้โห บ้านกว้างซะด้วย เหมือนห้องก่อนเข้าบ้านเลย ที่มันปิดอยู่ไงประตูเมื่อกี้ มีรูปเจ้าของบ้านบ้างไหม เปิดได้ไหม ไม่ได้ ไปได้ทางเดียวครับ ทางที่แง้มอยู่ แทรกตัวเข้าไป เสียงดนตรีจากอะไรเนี่ย โอ้ยมีมีดด้วยมีมีดด้วย ดึงได้ไหม เสียงมาจากประตูซ้ายนะครับ เฮ้ยดึงมีดได้ว่ะ อ้าว โธ่ ให้ความหวังเรานี่ ด้านขวามีขวาน เราจะเอาขวานยังไงล่ะ อุปกรณ์เต็มเลย โดดขึ้นไปไม่ได้ คิดว่าโดดถึงไหมครับท่านผู้ชม อุ่นว่าไม่น่าจะถึงนะ เฮ้ย ไม่ถึง อ้าวโอ้โหโดดเฉยๆก็ได้ อืม ไปเฉาะประตูบานนั้นแน่นอน ไม่อยากทำเสียงดังเลยอะ แต่มันจำเป็น อุ๊ย เด็กน้อยเล่นกล่องเพลงอยู่ ฉันมาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว ย่า เด็กน้อย ฮีโร่กล่องมาช่วยแล้ว เธอ เธอไม่ต้องกลัวหรอก ฉันมาดี มานี่เร็ว Come here มาสิ มาเร็ว ส่งมือเธอมาให้ฉันอุ้ย วิ่งหนีไปเลย ตะขอมีความหมายอะไรปะเนี่ย ไม่น่าจะมี เฮ้ย ตามเด็กไป เธอไปไหนอะ รอฉันด้วย สายจะฟังภาษาเราไม่เข้าใจ เธอ ไอเด็กน้อยนี่ มันไม่ฟังเราเลย วิ อุ้ย นั่งกันเงียบเลย แล้วหน้าไปโดนอะไรมาแล้วน่ะ หรือว่าพวกนี้ ตายหมดแล้วอะ มันนั่งนิ่งเห็นปะไม่กินอะไรเห็นปะ ถูกเอามาประดับไว้ ยังคงความหลอนอยู่เหมือนเดิม เด็กน้อย ต้องสองคนใช่ไหม ใจเย็น ฉันมาดี ฉันคือฮีโร่กล่อง นะเห็นไหมทีเงี้ยจะให้ช่วย ได้เลย เอา เฮ้ย นั่นแหละ เกาะฉันไว้ เฮ้ย เหมือนจะมีคนได้ยินเสียงว่ะ มาเร็วเด็กน้อย ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะ ห้องมันหลอนขึ้นเรื่อยๆ มาเร็วเด็กน้อย เธอต้องส่งฉันขึ้นไปข้างบนนะ เร็วๆ เร็วสิ มานี่ วิจูงมือได้มานี่ มานี่ แล้วจะขึ้นยังไงล่ะ เร็วปีนขึ้นไป อ้าว ทำไงล่ะทีนี้ ส่งฉันใหม่สิส่งส่งฉันใหม่ ส่งฉันขึ้นไปอ่ะ อ้าว ทำไงเนี่ย อืม อืม ต้องปีนขึ้นไปเหรอปีนทางไหน อืม หรือว่า ดันกระเป๋าใบนี้ เอ้ยช่วยหน่อยนาย อืมจริงๆด้วย เดี๋ยวฉันไปเอากุญแจมาให้นะอยู่เงียบนะ อืมต้องหาที่ไขนะครับ อืมทำทางไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย แล้วที่หมุนมันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ปีนได้ เอ้ย โอ้ยต้องรอดไปคนเดียวเหรอ รอดไปหาไอ้ตัวหมุนน่ะ นั่นแหละ หลับอยู่ อย่างเบาอย่างเงียบ ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ขออุ๊ย เอ้า เป็นที่หุ่นเหรอ อุ๊ยภาคนี้หลอนว่ะ แอบสยอง จับคนมาทำหุ่น หมุนเลย หมุน เฮ้ย เฮ้ย ต้องหมุนนะโดดไปปะ นาย นายมาหมุนสินาย เออ นายหมุนหน่อย เฮ้ย เอ้ย นี่ เอ้า ได้แล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ ไปไปเร็ว ไปจากที่นี่กัน เอาเอาติดติด มาเร็ว ไอตัวใหญ่ต้องมาแน่เลย มาเร็ว มาเร็ว มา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  ค่อยๆลงนะ เอ๊ะ ไข่แล้ว อ้าว ออกมานอกบ้านนะจ้า มาเร็ว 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 อุ๊ย จะมีอะไรหนีบปะ มีรอยเท้าด้วย มาสู่บ้านด้านหลัง เหมือนห้องเก็บของนะจ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เราจะไปทางไหนอะ ฮึบ ปีนไม่ได้ ดันกล่องใบใหญ่เหรอ มันใหญ่มากเลยนะ ดันไหวเหรอ ถ้าสองคนก็ไหว นั่นแหละ ร่วมด้วยช่วยกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ตามมาตามมา ฮึบ นั่นแหละ โอ้ย ถลกหนังสัตว์ เบาๆน้อง เบาๆ ย่องตามพี่มาเบาๆ อือหือ ตัวไอ้อย่างวะกลางถลกเลยจ้า ตามหลักย่องไปก็ไม่ช่วยเดี๋ยวต้องได้กิน ได้กินไหม อ้าว ไม่ได้กินเว้ยแต่ต้องยกว่ะ ดัน อุ้ยออกไปได้แล้วไปเร็วอุ้ยยิงด้วยโอ้โหโอ้โหภาคนี้โหดกว่าเดิม มาเร็วน้อง อุ้ย สิ้นชีวาไว ไป อุ้ย หลบก่อน อุ้ย หลบ ไปดันกล่อง ยาวไป อันนี้ได้อันนี้ได้เอ้ยนั่นแหละไป อันนี้ อือหือ ลงมา โอ้ยตายอยู่ดีครับ หรือว่าต้องแอบอ่ะ แอบก่อนแอบก่อน ไม่เห็นแล้วแน่นอน ไปสิ ย่องตามน้องดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว ย่องย่องเข้าพุ่มไม้ พุ่มหญ้า เงียบกริบ แทบหยุดหายใจ ไอ้นกบ้าเอ้ยดัน ส่งเสียงบินไปอีก มาแล้วส่องมาแล้ว วิ่งลงรูนั้นใช่ไหม ลงรูจ้า อ้าว ตายคารูเลยครับ ต้องใจเย็นๆ เมื่อกี้เราใจร้อนไป ตายคารูเลยไง อีกรอบอีกรอบขออีกรอบหนึ่ง หันมาหันมา เงียบกริบ ลงมาแล้ว โอ้โห จบที่หนีลงรูได้นะจ๊ะ เอ้า น้องฮูดเหลืองก็กลับมา น่าเล่นสุดๆเลยครับผม จบแล้วนะครับสำหรับเกม demo นะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นลึกลับเช่นเคยนะครับผม ถ้าเกิดเกมตัวเต็มมาเนี่ย สัญญาว่าจะซื้อมาเล่นอย่างแน่นอนนะครับผม สุดท้ายนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
Hit the road, Jack. What you say?